ฮัลโหล อีธัญญา มึงเอาลูกกูไปทำไม
ทำไมหรอทำไมถึงเอาไปไม่ได้อ่ะ
ก็มันลูกกูอ่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์กูเลี้ยงมาไอ้เหี้ย
เงินทุกบาททุกสตางค์แล้วทำไมอ่ะที่พี่ยังไปเอาพิงกี้ได้เลยอ่ะ
เรื่องของกู สัตว์ มึงลูกกูอย่างนี้ได้ไงไอ้เหี้ย
พูดอย่างนี้อ่ะพูดไม่เพราะเลยอ่ะ หยาบคาย
เฮ้ย จันยา ไปขอพ่อให้หน่อยไป ฮะ กูได้ เอฟ สิบหก กลับไปตอนเนี้ยกูได้ไปฆ่ามึงฆ่าแม่มึงไง ฮะ กูได้ไปฆ่ามึงฆ่าแม่มึงไง ฮะ เหี้ยเสียงอะไรวะ อีสัตว์นรกมึงแอบฟังกูเหรอ เหี้ย
อาจารย์ครับทำไมพิงกี้ถึงได้ยินเสียงเป๊กพูดครับทั้งที่เธอแอบอยู่หลังประตู
เพราะอะไรเนี่ยเหรอครับที่พิงกี้ได้ยินเสียงอะ นักเรียนเคยแอบฟังใครไหมครับอยู่หลังประตูแท้ๆมีกำแพงกั้นแท้ๆแต่เราได้ยินซะงั้น มันเกิดจากอะไรน่ะเหรอครับ อาจารย์จะอธิบายให้ฟังครับ คืออาจารย์อยากให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ใหม่ก็คือการเลี้ยวเบนนะครับเสียงคุณสมบัติของเสียงอีกอย่างนึงคือเสียงมีการเลี้ยวเบนนะครับสมมุติว่า อาจารย์ หลบอยู่หลังกำแพงนะครับ นี่เป็นกำแพง นี่คือรูประตูนะครับ ก็คือกำแพง มีรูประตูอย่างนี้ การที่เป๊กพูดแล้วพิงกี้ได้ยินนะครับคือคุณเป๊กอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือคุณเป๊กนะครับพูดออกไป เป็นคลื่นเสียง เมื่อไปกระทบกับรูบนผนังนะครับจะเกิดการ เลี้ยวเบนขึ้นนะครับ อยู่ในรูปแบบนี้ครับ คือแบบนักเรียนนึกภาพตามนะครับคือเสียงกำลังพุ่งมาอย่างนี้เป็นคลื่นเมื่อกระทบแล้วมันก็จะเลี้ยวเบนออกมาอย่างนี้นะครับทำให้คนที่อยู่หลังผนัง ได้ยินเสียงครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไม เราอยู่ หลังกำแพงแท้ๆแต่เราได้ยินเสียงคนที่อยู่ในห้องนะครับ